ผมมีเรื่องเล่าอยู่เรื่องหนึ่งนะครับว่า นะครับ ผมเนี่ย เคยนะ นะครับ พยายามจะพูดนะครับไม่พาดพิงลูกค้าเยอะแล้วกันนะครับแต่จะเล่าพอคร่าวๆนะครับว่าผมเคยไปเช่าพระนะครับซื้อของเก่าที่บ้านลูกค้าท่านหนึ่งนะก็เป็นน้องที่ต้องบอกว่าอายุก็อาจจะไม่ได้แบบว่าเยอะมากเป็นวัยรุ่นนะครับเอ่อเข้าใจว่าคุณพ่อน่าจะเสียแล้วก็ทิ้งสมบัติไว้ให้ค่อนข้างเยอะนะครับผมก็เข้าไปซื้อของ ของที่มีมูลค่ามีราคานะครับก็ก็มีพอสมควร แต่นะครับทางทางบ้านน้องเนี่ยนะครับท่านนี้เนี่ยก็ไม่สะดวกที่จะขายทั้งหมด ก็เอาพูดง่ายๆนะครับของชิ้นไหนที่น้องเขาคิดว่า นะครับหรือทางบ้านหรือทางครอบครัวเนี่ยปรึกษากันแล้วนะไม่ได้มีราคาแบบว่าเขาเรียกว่าไม่ได้มีคุณค่ามาก ไม่ว่าจะเป็นทางจิตใจหรืออะไรต่างๆก็ตามเนี่ยนะครับทางบ้านก็ตกลงกันว่าอยากจะขายนะครับเพื่ออาจจะนำเงินมาใช้จ่ายหรืออาจจะเป็นทุนนะครับเอาไปลงทุนอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ตัดสินใจแล้วก็ตกลงกันว่าจะขายนะผมก็เข้าไปดูนะครับชุดนั้นเนี่ยผมก็คัดเรียบร้อยแล้ว แต่ต้องย้อนไปนะครับว่า ช่วงที่ผม ซื้อของเก่านะครับที่บ้านหลังนี้ของน้องเนี่ยของครอบครัวเนี่ยนะครับผมเนี่ย ซื้อ นานแล้วนะหลายปีมากแล้วนะไม่ใช่แบบปัจจุบันนะครับต้องบอกก่อนนานมากแล้วผมจำปีไม่ได้แต่น่าจะมีไม่ต่ำกว่า สามสี่ ปีแล้วแหละ นะครับ ก็เข้าไปซื้อนะครับก็จะมีของที่มีมูลค่าแล้วก็มีราคาซึ่งเป็นของที่ผมเนี่ย เอ่อเขาเรียกว่าคุ้นเคยอยู่แล้วนะครับก็จะไม่ได้พลาดไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่จะมีของชิ้นนี้แหละนะครับที่ช่วงนั้นเนี่ยบางตัวนะครับผมก็ต้องเรียนตามตรงว่าผมก็ยังไม่ได้ชำนาญไม่ได้